สวัสดีจ้า ตอนนี้เช้า เวลาประมาณ8 โมงเช้านะจ๊ะ วันที่ 9 กรกฎาคม วันนี้เราจะมาถอนมันฝรั่งกันดีกว่า สักหนึ่ง กอสองกอ นะจ๊ะ ถอนมันฝรั่งกัน ถอนมันฝรั่งกันดีกว่า เอากอนี้ กอนี้นะจ๊ะ มันฝรั่ง อันนี้ประมาณ 2 เดือนได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่มาก เพราะดินมันแห้ง นี่นะจ๊ะ มันฝรั่ง โอ้ยเนี่ยหัวมันโผล่มา โอเค ถอนกัน มันขึ้นมาเลยเนี่ย มันขึ้นมาเลย โอ้ นี่ไง อ้าว เห็นไหม เนี่ย มันฝรั่ง โอ้ กำลังน่ากินเลย หัวเล็กๆ อร่อย เห็นจ้ะ ปึ๊บ โอ้ ไม่ต้องใช้จอบ ว้าว หลุดไปละหนึ่งตัว เอ้ย หนึ่งหัว นี่นะคะ โอ้ หัวไม่ใหญ่มาก กำลังน่ากินเลย นี่ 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 ต้นมัน ปึ๊บ ต้นเล็กๆ ปึ๊บ หนึ่งหัว โอ้ สองหัว สามหัว หมดได้ยังวะ โอ้ย ยังมีอยู่ สี่หัว หมดได้ยังวะ โอ้ย ยังมีหลงอยู่ ห้าหัว หมดยังวะ โอ้ย ยังมีอยู่ข้างล่าง มันเป็นเริ่มเลย ต้องไปเอาที่ขุด ดินมันแข็ง ได้แล้ว นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหัว เจ็ดหัว อันนี้ตัว นี่ตัวเล็กๆ ต้นนี้ 1 2 3 4 5 6 7 7หัวตัวเล็กๆ อันนี้เป็นสีเหลือง มันฝรั่งสีเหลือง เราจะไปดู ตัวสีแดง ตัวสีแดงอยู่ตรงไหนวะ จะดูก่อนจำไม่ได้แล้ว เพราะไม่ใช่คนปลูก สวมรอย <laughs> สวมรอยจ้ะ ตัวสีแดงอยู่ไหนวะ นี่ตัวสีแดง โอเค อันนี้ตัวสีแดง มันฝรั่งสีแดง เอาสักหนึ่งกอพอ ไม่ได้กินอะไรเยอะ นี่นะจ๊ะ ตัวสีแดง อันนี้ตัวน้อย ตัวสีแดง ขุดก่อน ขุดก่อน นี่ เห็นหัวยัง เห็นหัวยัง นี่ไง อึ๊บ นี่นะ นี่นะ โอ้ นี่นะ นี่ไง ชิบ ล่าตัวสีแดง อู้ ว้าย ตกใจ นึกว่าไส้เดือน <laughs> ไอ้มันฝรั่งสีแดง นี่จ้า อึ๊บ ซื้อหลักสีแดง เราไปต้มกินดีกว่า เราไปต้มแบบบ้านเรา ต้มใส่เกลือนิดหน่อย คนต่างชาติ เขากินมันฝรั่งเป็นแทนข้าว ส่วนเราก็กินมันฝรั่งเป็นของเล่น เนาะ กินฝรั่งเป็นของเล่นจ้ะ โอ้ อันนี้หัวใหญ่ โอเค วันนี้ได้แล้ว ได้หลายอย่าง หลายไม่ใช่หลายอย่าง หลายหัวแล้วจ้ะ โอเค